ชีวิตในประเทศไทยของฉันเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด ความยากจนที่ติดต่อกันได้จริงหรือ เจ้าพ่อกาตาร์ตกใจเมื่อเห็นลูกสาวกลับมาในสภาพที่ไม่เหมือนเดิม เบื้องหลังความลับมืดในตรอกเล็กๆที่ไม่มีใครเคยกล้าเล่า คุณพร้อมจะเปิดเผยเรื่องราวนี้ไปด้วยกันหรือยัง อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีมีความหมาย ชีวิตในประเทศไทยของฉันเปลี่ยนไปหมด ความยากจนติดต่อกันได้ไหม คำถามนี้วงเวียนในหัวตั้งแต่วันที่เท้าสัมผัสพื้นสนามบินสุวรรณภูมิ อากาศร้อนอบอ้าวแทรกผ่านเสื้อผ้าบาง หาหะ กลิ่นควันรถผสมกลิ่นเครื่องเทศจากแผงลอย เสียงเครื่องยนต์ดังสลับกับเสียงหัวเราะของคนขายของริมถนน ฉันเดินผ่านตรอกแคบที่เต็มไปด้วยบ้านไม้เก่า สีลอกหลุดเผยให้เห็นเนื้อไม้แห้งกรอบ สายไฟพันกันเหมือนงูดำเลื้อยเหนือศีรษะ เด็กๆวิ่งเล่นเท้าเปล่าฝุ่นคลุ้งตามร่าง มือเล็กๆยื่นขอเหรียญพร้อมรอยยิ้มที่ไร้ฟันหน้า หัวใจฉันกระตุก นี่คือความจริงที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ภาพเหล่านี้ฝังในตาจนวันที่ฉันกลับกาตาร์ สนามบินโดฮาดูเงียบกว่าที่เคย กระเป๋าในมือหนักเพราะเต็มไปด้วยของฝากราคาถูก แต่หัวใจหนักกว่าด้วยความรู้สึกอธิบายไม่ได้ ประตูบ้านเปิดออก พ่อยืนรอด้วยสายตาจับจ้อง เขามองฉันตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า คิ้วขมวดแน่น มือใหญ่ของเขายกขึ้นช้า หาหะ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยคำแรกออกมา นี่ลูกไปเจออะไรมาที่ไทย น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไป มือเย็นเฉียบทั้งที่อยู่ในห้องปรับอากาศ ภาพเด็กขอทานริมถนนผุดขึ้นมาในหัวอีกครั้ง ฉันพยายามพูดแต่ลมหายใจติดขัด พ่อก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมแพงอบอวล แววตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เข้าใจ ทำไมลูกดูเหมือนคนละคน คำพูดนั้นเหมือนมีดบาดลึกลงในใจ ฉันยืนแข็งราวกับรากถูกฝังในพื้น ภาพตึกสูงของโดฮาเบลอไปในสายตา มีเพียงภาพตรอกแคบในกรุงเทพที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย หาหะ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง ฉันกำลังจะตอบแต่เสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นกระทันหัน เสียงกริ่งแหลมดังสะท้อนทั่วโถงหินอ่อน พ่อชะงักแต่สายตายังไม่ละจากฉัน ฉันเหลือบมองโทรศัพท์ที่สั่นบนโต๊ะไม้สัก แสงไฟสีแดงกระพริบทีราวกับเตือนภัย พ่อก้าวไปหยิบช้าๆแล้วกดรับ เสียงปลายสายดังลอดออกมาแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอให้ฉันได้ยิน เป็นภาษาที่ฉันคุ้นเคยแต่คำพูดนั้นเย็นเยียบ คุณรู้หรือไม่ว่าลูกสาวของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มือพ่อกำโทรศัพท์แน่นจนเส้นเลือดปูด เขาหันมามองฉันอีกครั้งแววตาไม่เหมือนเดิม ความเงียบปกคลุมเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงหัวใจของฉันดังเกินกว่าจะซ่อน เขาวางสายช้าๆแล้วเดินเข้ามาใกล้ มีบางอย่างที่ลูกต้องเล่าให้พ่อฟัง ฉันถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้ากระแทกขอบพรมเสียงดัง ลมหายใจร้อนแล่นผ่านริมฝีปากแห้งผาก ภาพใบหน้าของเด็กหญิงที่ยื่นมือขอเงินในตรอกไทยผุดขึ้นมาอีกครั้ง แววตาของเธอเศร้าลึกเกินกว่าจะลืม พ่อก้าวตามเข้ามาช้าแต่หนักแน่น ฝ่าเท้าของเขากระทบพื้นหินอ่อนเป็นจังหวะชัด บอกมาเถอะว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เสียงเขาไม่ดังแต่แฝงแรงกดดันจนร่างฉันสั่น ฉันพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ รสเค็มของเหงื่อซึมลงริมฝีปาก พ่อ ฉันเอ่ยออกมาเบา หาหะ แต่ประตูกระจกด้านหลังก็สั่นไหวกระทันหัน เสียงเหมือนมีคนเคาะจากข้างนอก พ่อหันขวับไปมอง แววตาเขาแข็งขึ้นทันที ผ้าม่านสีครีมไหวเบาเหมือนมีลมลอดเข้ามา แต่ฉันรู้นั่นไม่ใช่ลม เสียงเคาะดังอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม หัวใจฉันเต้นกระหน่ำ พ่อก้าวไปใกล้ประตูกระจกมือจับลูกบิดแน่น เงาดำเลือนรางปรากฏอยู่ด้านนอก มันขยับช้าๆเหมือนกำลังรอให้เราขยับตัว ฉันยืนตัวแข็งรู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นที่ไหลตามแผ่นหลัง พ่อหันกลับมามองฉันอีกครั้งราวกับต้องการคำตอบ เสียงหายใจของเราสองคนดังชัดในความเงียบ จากนั้นเสียงกระจกก็ถูกเคาะ3 ครั้งถี่ หาหะ แต่คราวนี้มีเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะแทรกเข้ามาด้วย เสียงหัวเราะนั้นแผ่วเหมือนมาจากความฝัน แต่ยิ่งฟังก็ยิ่งชัด สูงแหลมและสั่นสะท้านจนขนลุกทั้งตัว ฉันจำเสียงนี้ได้ทันที เป็นเสียงเดียวกับเด็กหญิงในตรอกแคบที่กรุงเทพ หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น พ่อมองฉันด้วยสีหน้าสับสนและหวาดระแวง ใครกัน เขาถามเสียงต่ำ ฉันไม่ตอบเพราะริมฝีปากเหมือนถูกตรึง เงาดำหลังประตูก้มศีรษะลงช้า หาหะ จนดวงตาสองคู่โผล่พ้นขอบกระจก มันมองตรงเข้ามาในบ้าน เย็นเยียบและไม่มีการกระพริบ ดวงตานั้นขาวซีดผิดธรรมชาติ เหมือนกระจกที่สะท้อนแสงเพียงเล็กน้อย พ่อยืนนิ่งแต่กล้ามเนื้อที่กรามเกร็งจนเห็นชัด ฉันรู้สึกเหมือนร่างถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงหัวเราะหยุดกระทันหัน ความเงียบปกคลุมจนได้ยินเสียงเลือดสูบฉีดในหู แล้วเสียงเคาะครั้งใหม่ก็ดังขึ้น ช้าหนักและลึกกว่าเดิม ประตูกระจกสั่นจนเห็นฝุ่นร่วงจากขอบบน พ่อเหลือบมามองฉันเหมือนต้องการคำอธิบายทันที แต่ก่อนที่ฉันจะพูดออกมา เงาดำนั้นก็ยกมือขึ้นเผยให้เห็นนิ้วเล็กเรียวยาว มีรอยเปื้อนสีแดงสดไหลลงตามปลายเล็บ หยดสีแดงนั้นไหลช้าเหมือนน้ำเชื่อม แต่กลิ่นคาวโลหะกลับแรงจนฉันคลื่นไส้ พ่อขมวดคิ้วแน่น สายตาเขากวาดมองจากมือเล็กนั้นขึ้นไปยังใบหน้า คราวนี้แสงจากโคมไฟในบ้านส่องให้เห็นชัด ผิวซีดขาวจนเกือบโปร่งแสง ริมฝีปากแตกราวกับขาดน้ำมานาน แต่รอยยิ้มกว้างเกินปกติเผยฟันที่เปื้อนสีแดงเดียวกัน ดวงตากลมโตนั้นยังคงจ้องฉันไม่กระพริบ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบทะลุออกมันกอก มือของพ่อขยับไปใกล้ลูกบิดประตูอย่างช้า หาหะ อย่าเปิด ฉันเอ่ยออกมาด้วยเสียงที่แทบไม่ใช่ของตัวเอง แต่ก็สายเกินไป เสียงคลิกดังขึ้นพร้อมประตูที่ค่อยๆแง้มออก กลิ่นคาวแรงทะลักเข้ามาทันที เหมือนอากาศในบ้านถูกแทนที่ด้วยหมอกหนาเย็นชืด ร่างเล็กก้าวเข้ามาเพียงครึ่งเท้า เสียงฝีเท้าแทบไม่มีแต่ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับทั่วห้อง พ่อยืนนิ่งมือยังค้างอยู่ที่ลูกบิด ฉันถอยหลังชนขอบโต๊ะไม้สัก เสียงหัวใจดังชัดเจนในความเงียบ ดวงตาของร่างเล็กนั้นเลื่อนไปมาระหว่างฉันกับพ่อ ก่อนจะหยุดที่ฉันแล้วริมฝีปากค่อยๆ ขยับ คุณจำฉันได้หรือเปล่า เสียงนั้นแผ่วเหมือนลมพัดแต่แทรกซึมเข้าถึงกระดูก ภาพตรอกแคบในกรุงเทพแล่นกลับมาในหัวอย่างรวดเร็ว เด็กหญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าฉันอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ผิวของเธอซีดจนเห็นเส้นเลือดสีม่วงใต้ผิวบาง รอยยิ้มยังคงกว้างผิดรูป แต่แววตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่เย็นเยียบและว่างเปล่า พ่อก้าวมาขวางระหว่างเราอย่างสัญชาตญาณ เธอเป็นใคร เขาถามเสียงเข้ม เด็กหญิงเงยหน้ามองเขาเพียงเสี้ยววินาทีก่อนหันกลับมาที่ฉัน ฉันบอกแล้วว่าความยากจนติดต่อกันได้ คำพูดนั้นเหมือนถูกกระซิบอยู่ในหัวมากกว่าลอยมาในอากาศ ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเย็นจัดไหลเข้าสู่ร่าง ปลายนิ้วเริ่มชาหายใจติดขัด พ่อขยับจะปิดประตูแต่แรงจากร่างเล็กกลับดันไว้ได้อย่างง่ายดาย เสียงกระจกส่งเสียงกรอบแกรบเหมือนจะร้าว แล้วเธอก็ก้าวข้ามธรณีเข้ามาอย่างเต็มตัว ฝ่าเท้าเล็กเปื้อนคราบสีคล้ำทิ้งรอยบนพรมขาว ทุกย่างก้าวทำให้กลิ่นคาวลอยแรงขึ้น พ่อถอยหลังแต่ไม่ละสายตาจากเธอ ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันในอากาศเหมือนผนังบ้านกำลังขยับเข้ามาใกล้ เธอหยุดยืนตรงกลางโถง เงาของเธอยาวผิดปกติลากยาวจนถึงปลายบันได ริมฝีปากค่อยๆขยับอีกครั้ง เธอเอาของฉันไป หัวใจฉันกระตุกทันที ภาพในตรอกแคบที่ไทยปรากฏชัดขึ้นวันที่ฉันเก็บสร้อยลูกปัดสีซี่จากพื้นข้างตัวเด็กหญิง มือเล็กยกขึ้นชี้ตรงมาที่ฉัน เล็บเรียวยาวมีคราบสีแดงเกาะแน่น คืนมาเดี๋ยวนี้ ฉันก้าวถอยจนหลังชนผนังเย็นเยียบ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ สร้อยลูกปัดนั้นมันอยู่ในกระเป๋าเดินทางชั้นบน พ่อหันมามองฉันเหมือนรับรู้ว่ามีบางอย่างที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เด็กหญิงเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของเธอทำให้แสงไฟบนเพดานกระพริบ เงาของเธอกระตุกเหมือนภาพเสีย มันเป็นของฉันและเธอก็รู้ เสียงนั้นหนักขึ้นลึกขึ้นจนไม่เหมือนเสียงเด็กอีกต่อไป พ่อขยับก้าวมาขวางหน้า แต่ทันใดนั้นลมเย็นจัดก็พัดวูบทั่วห้อง ประตูบ้านปิดสนิทเองด้วยเสียงดังปัง เธอหยุดยืนห่างจากเราเพียงแค่เอื้อมมือถึง แล้วรอยยิ้มก็ค่อยๆหายไปเหลือเพียงสีหน้าว่างเปล่าและดวงตาที่ขยายใหญ่ผิดปกติ ดวงตานั้นดำสนิทกลืนแสงทุกอย่างรอบตัว เหมือนหลุมลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไป ลมหายใจเริ่มติดขัด พ่อยกมือขึ้นราวกับจะปกป้องฉันแต่ร่างของเขากลับสั่นเล็กน้อย ลูกอย่ามองตาเธอเสียงพ่อสั่นผิดปกติ ฉันพยายามเบนสายตาแต่แรงบางอย่างบังคับให้ต้องจ้องต่อไป เสียงหัวใจตัวเองดังก้องในหู โลกโดยรอบเริ่มมืดลงทีละน้อยเหมือนแสงกำลังถูกดูดหาย ทันใดนั้นเธอก็ก้าวเข้ามาใกล้จนปลายจมูกแทบชนกัน กลิ่นคาวผสมกลิ่นดินเปียกชื้นตีขึ้นจมูก และเสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังขึ้นตรงข้างหู ถ้าไม่คืนเธอจะอยู่ไม่ได้ทั้งที่นี่และที่นั่น คำพูดนั้นเป็นเหมือนคำสาปที่แทรกซึมลึกลงในหัวใจ ความเย็นเยียบกระจายไปทั่วร่าง ฉันรู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดชะงัก ภาพความทรงจำทั้งหมดที่เกี่ยวกับความยากจนความหวาดกลัวและความสูญเสียพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พ่อยืนข้างฉันมือสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เขาก้าวเข้ามาขวางระหว่างฉันกับเด็กหญิงนั้น ทุกอย่างต้องจบที่นี่เสียงเขาแน่วแน่ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองด้วยดวงตาที่ไร้ชีวิต รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนเป็นรอยเหยียดเยาะ ความจริงที่ซ่อนอยู่จะไม่จากไปไหนง่ายๆแสงไฟในบ้านเริ่มกระพริบแรงขึ้นจนห้องทั้งห้องดูเหมือนจะสั่นไหว ฉันกลืนลมหายใจลึก หาหะ รู้ว่าเรื่องราวนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง เสียงลมหายใจของเด็กหญิงค่อยๆเบาลง จนกลายเป็นเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบา แสงไฟดับวูบไปพร้อมกับความเงียบที่ลึกซึ้ง พ่อดึงมือฉันแน่น หาหะ เรายืนอยู่ในความมืด แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและคำถามที่ไม่มีคำตอบ ชีวิตในประเทศไทยของลูกมันเปลี่ยนไปมากกว่าที่คิด ฉันกระซิบเสียงต่ำ และรู้ดีว่าความยากจนที่เคยเห็นนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง แต่มันคือเรื่องของสิ่งที่อยู่ลึกลงไปในหัวใจของคนและสถานที่ เรายังไม่รู้ว่าเส้นทางนี้จะพาเราไปที่ใด แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจได้ คือชีวิตของฉันและครอบครัวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในความมืดมิดนั้นเสียงกระซิบเบาๆกลับดังก้องในใจฉัน เหมือนมีบางสิ่งที่ยังรอการเปิดเผย พ่อสูดลมหายใจลึกๆก่อนก้าวเดินไปเปิดไฟอีกครั้ง แสงสว่างอ่อนๆกระจายทั่วห้องแต่ความรู้สึกหนาวเย็นยังคงอยู่ ฉันมองไปที่เด็กหญิงตรงหน้า แต่เธอกลับค่อยๆลบเลือนหายไปเหมือนควันบางเบา เหลือไว้เพียงความว่างเปล่าที่ทำให้หัวใจฉันระทึก ฉันรู้ดีว่าความลับที่ถูกซ่อนไว้ในประเทศไทยนั้น ไม่ได้มีแค่ความยากจนแต่เป็นความลึกซึ้งที่เกินกว่าจะเข้าใจ และฉันก็ต้องเผชิญกับมันไม่ว่าในวันนี้หรือวันหน้า เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายดังก้องในหู นี่คือชีวิตที่ลูกเลือกเอง ฉันถอนหายใจหนักหน่วง พร้อมกับรับรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นจริง หาหะ พ่อหันมามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะผ่านมันไปด้วยกัน เสียงของเขาอบอุ่นและหนักแน่น ฉันพยักหน้าแม้ใจจะยังคงสั่น ความมืดในห้องค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแสงจากโคมไฟที่เปิดขึ้นใหม่ แต่ความลึกลับยังคงอยู่ในอากาศ และในใจฉัน ฉันรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม ชีวิตในประเทศไทยของฉันไม่เพียงแต่เปลี่ยนไป มันได้กลายเป็นบททดสอบที่แท้จริงของหัวใจและจิตวิญญาณ ฉันพร้อมจะเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เสียงฝนเริ่มตกเบาๆที่หน้าต่าง ละอองน้ำกระทบกระจกเป็นจังหวะราวกับกำลังเรียกฉันให้ลุกขึ้นสู้ พ่อเดินไปเปิดหน้าต่างรับลมเย็น ความรู้สึกหนักอึ้งเริ่มคลายลงบ้าง แต่สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่ตรอกเล็กๆในความทรงจำ ไม่ว่าจะเป็นความยากจนหรือความลับที่ซ่อนอยู่ เขาพูดเสียงต่ำ เราจะไม่ปล่อยให้มันทำลายเราได้ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง โลกภายนอกยังคงหมุนไปอย่างไม่หยุดยั้ง และในใจของฉันเองก็เริ่มมีประกายแห่งความหวัง ชีวิตใหม่ในประเทศไทยอาจเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ฉันเชื่อว่าความแข็งแกร่งในใจจะนำทางฉันให้ก้าวผ่านมันไปได้ แต่ทว่าความสงบเริ่มสั่นคลอนอีกครั้ง เสียงฝนที่เพิ่งสงบลงกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงประตูหน้าบ้านที่ถูกเคาะอย่างหนัก เสียงนั้นดังจนสถานไปทั่วทั้งหลัง พ่อและฉันหันไปมองกันอย่างตกใจ ไม่มีใครพูดอะไร ประตูเปิดออกเองช้าๆด้วยแรงลมที่ไม่มีใครเห็น เงาดำกลับปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงเด็กหญิงอีกต่อไป มีร่างหลายร่างเลือนรางตามมาเบื้องหลัง แสงไฟในบ้านกระพริบวูบวาบ และความมืดก็ค่อยๆกลืนกินทุกสิ่งอย่างรอบตัวฉันอีกครั้ง นี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุดจริง หาหะ ร่างเงาเคลื่อนเข้ามาช้า หาหะ แต่ละคนมีแววตาที่ว่างเปล่าและแฝงไปด้วยความเจ็บปวด พ่อยืนขึ้นอย่างมั่นคงแม้ใจจะเต้นแรง พวกแกคือใครทำไมต้องตามมาที่นี่ เสียงเขาดังขึ้นเต็มไปด้วยความกล้า แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงความเงียบอันหนักหน่วง ฉันรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านทั่วทั้งห้อง เหมือนเวลาหยุดนิ่งและโลกถูกห่อหุ้มด้วยความมืดมิด เด็กหญิงคนนั้นก้าวออกมาข้างหน้าอีกครั้ง รอยยิ้มที่ผิดปกติยังคงอยู่บนใบหน้า พวกเราคืออดีตและความลับที่ลูกพยายามจะหลบหนี คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้ว่า เรื่องราวนี้ไม่ได้จบเพียงแค่ความยากจน แต่เป็นการเผชิญหน้ากับอดีตที่กลับมาหลอกหลอนอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับใจฉันอย่างแรง เหมือนถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น พ่อจับมือฉันแน่นขึ้น เราต้องไม่ปล่อยให้อดีตควบคุมชีวิตเรา เสียงของเขามั่นคงแต่ก็เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ร่างเงาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ อากาศรอบตัวเย็นเยือกจนผิวหนังลุกเป็นตุ่ม ฉันพยายามตั้งสติ แต่ความกลัวก็เริ่มแทรกซึมเข้ามา เด็กหญิงคนนั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้เธอไม่ใช่แค่เด็กธรรมดาอีกต่อไป พลังบางอย่างลึกลับไหลออกมาจากเธอ ทำให้ทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่นไหว ฉันรู้ดีว่าบททดสอบครั้งนี้ยังไม่จบ และฉันต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยใจที่เข้มแข็งมากกว่าที่เคยเป็นมา เสียงลมพัดแรงขึ้นจนผ้าม่านปลิวไสว แสงไฟในบ้านสั่นสะท้านราวกับจะดับวูบ พ่อก้าวขึ้นมาข้างหน้าปกป้องฉันอย่างเต็มใจ หยุดเถอะไม่มีทางที่เราจะยอมให้ความมืดกลืนกินชีวิตเรา เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองตรงด้วยดวงตาที่เปล่งประกายแปลกประหลาด ถ้าไม่ยอมรับลูกจะต้องจ่ายราคา คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจฉัน ฉันสูดลมหายใจลึก ตั้งใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดในตัว และพูดด้วยเสียงหนักแน่น ฉันจะไม่ปล่อยให้อดีตควบคุมฉันอีกต่อไป โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน แต่ภายในใจฉันกลับมีเปลวไฟเล็กๆลุกโชติช่วงขึ้นมา นี่คือการเริ่มต้นของการต่อสู้ที่แท้จริง และฉันพร้อมจะเผชิญมันอย่างสุดใจ แสงไฟในบ้านสว่างจ้าขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงลมเงียบลงทันที เด็กหญิงยืนนิ่งดวงตาที่เคยแฝงความมืดเริ่มจางหาย ร่างเธอค่อยๆเลือนลางเหมือนหมอกในยามเช้า พ่อเดินมาหาฉันจับมือไว้แน่น ลูกทำได้ดีมาก เสียงเขาอบอุ่นและมั่นใจ แต่ความรู้สึกในใจฉันยังคงสั่นคลอน ฉันรู้ว่าแม้วันนี้เราจะชนะความกลัว แต่เรื่องราวนี้ยังไม่จบ มันเพียงแค่เริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงตลอดไป ชีวิตในประเทศไทยและความยากจนที่เคยเผชิญ ได้กลายเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม และฉันพร้อมจะเดินหน้าต่อไปด้วยใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เสียงฝนเริ่มกระหน่ำอีกครั้งนอกหน้าต่าง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงที่ทำให้ใจฉันหวาดหวั่น กลับเป็นเสียงที่ปลอบโยนและเต็มไปด้วยความหวัง พ่อกับฉันนั่งลงบนโซฟาในความเงียบสงบ สายลมพัดผ่านเข้ามาพร้อมกลิ่นดอกไม้ป่า ฉันมองไปที่กระจกเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง คนที่เพิ่งผ่านความมืดมิดและความกลัวมาหมาด หาหะ แต่ตอนนี้ดวงตากลับสว่างไสว ฉันรู้ว่าชีวิตนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และไม่ว่าจะเจออะไรต่อไป ฉันพร้อมแล้วที่จะเผชิญมันด้วยความกล้าหาญ ชีวิตในประเทศไทยที่เปลี่ยนไปหมด จะเป็นบทเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริงของฉัน เสียงนาฬิกาติดผนังดังติ๊กตอกก็อย่างช้า หาหะ บรรยากาศในบ้านเริ่มกลับสู่ความสงบ แต่ความทรงจำในค่ำคืนนั้นยังคงตราตรึงในใจฉัน ทุกภาพทุกเสียงทุกความรู้สึก ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวไม่จางหาย ฉันลุกขึ้นมามองออกไปนอกหน้าต่าง แสงดาวริบหรี่อยู่ไกลลิบในท้องฟ้ามืดมิด ฉันรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ได้ง่ายดาย แต่ด้วยความแข็งแกร่งและความหวัง ฉันจะก้าวเดินต่อไป ชีวิตในประเทศไทยที่เปลี่ยนไปหมด จะเป็นบทเรียนที่สอนให้ฉันเติบโตและไม่ยอมแพ้ และในที่สุด ฉันจะค้นพบตัวเองอีกครั้งในดินแดนที่ไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ทว่าเมื่อฉันหันกลับเข้ามาในบ้าน เงามืดเล็กๆยังแอบซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของห้อง เหมือนกำลังเฝ้าดูและรอคอยอะไรบางอย่าง พ่อมองไปที่มุมนั้นอย่างระมัดระวัง เราจะไม่ปล่อยให้อดีตมาทำร้ายเราอีก ฉันพยักหน้าอย่างมั่นใจ แต่ในใจลึกๆยังรู้สึกว่าการเดินทางนี้ยังมีบททดสอบรออยู่ข้างหน้า ชีวิตในประเทศไทยของฉันอาจเปลี่ยนไปหมด แต่ฉันยังคงต้องสู้ต่อไป ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้และความหวังที่ไม่สิ้นสุด เสียงลมหายใจของเราทั้งสองคนเงียบสงัด แต่ความรู้สึกตึงเครียดยังคงอยู่ในอากาศ ฉันก้าวไปใกล้มุมนั้นอย่างระมัดระวัง มือสั่นเล็กน้อยขณะที่แตะต้องเงามืดนั้น ทันใดนั้นมันค่อยๆคลายตัวและเผยให้เห็นภาพสะท้อนของอดีต ภาพความทรงจำที่ฉันเคยพยายามหลีกหนี แต่ตอนนี้มันกลับมาหาฉันอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ พ่อยืนข้างๆพร้อมกำลังใจที่แน่วแน่ ลูกไม่จำเป็นต้องเผชิญมันคนเดียว เสียงเขาอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง และฉันรู้ว่าไม่ว่าอดีตจะโหดร้ายแค่ไหน ฉันก็จะไม่ยอมให้มันทำลายอนาคตของเรา แสงไฟในห้องค่อยๆอ่อนลงอย่างช้า หาหะ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าของฉัน ความมืดที่เคยปกคลุมใจเริ่มจางหาย และแทนที่ด้วยแสงสว่างแห่งความหวัง พ่อและฉันจับมือกันแน่น พร้อมที่จะเผชิญกับทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อไป ชีวิตในประเทศไทยของฉันไม่ใช่แค่ความยากจนหรือความลับที่ซ่อนอยู่ แต่มันคือบทเรียนแห่งความเข้มแข็ง และการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ เราจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าวันข้างหน้าจะมีอะไรรออยู่ เพราะเรามีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และความรักที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ในค่ำคืนที่เงียบสงบ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเบา หาหะ ทำให้ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นและปลอดภัย แม้เรื่องราวที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความมืดมน แต่ตอนนี้ฉันพร้อมเปิดใจรับแสงสว่าง ทุกก้าวที่ผ่านมาทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น และชีวิตในประเทศไทยที่เปลี่ยนไปหมดนี้ จะกลายเป็นบทเพลงที่ฉันขับขานด้วยหัวใจ พร้อมกับพ่อที่ยืนเคียงข้างกัน เราเดินไปข้างหน้าด้วยความหวังและความรักที่ไม่สิ้นสุด และไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด หาหะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันเสมอ แต่ในขณะที่ความสงบเริ่มเข้าปกคลุม เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากบันไดชั้นบน พ่อและฉันหยุดนิ่งต่างเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นช้าและหนักแน่น เหมือนใครบางคนกำลังเดินลงมาหาเรา หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอย่างไม่อาจควบคุม ในใจรู้สึกได้ว่าความลับบางอย่างยังไม่ได้ถูกเปิดเผย และบททดสอบของชีวิตในประเทศไทยนี้ ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด เสียงฝีเท้าค่อยๆหยุดลงที่หน้าห้อง ประตูเปิดออกช้าๆด้วยเสียงที่เบามาก และในแสงสลัวของโคมไฟ ฉันเห็นร่างของเด็กหญิงคนนั้น แต่ครั้งนี้แววตาของเธอเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจ เธอยิ้มอย่างอบอุ่นก่อนพูดเบา หาหะ ฉันมาเพื่อปล่อยวางไม่ใช่มาหลอกหลอน พ่อกับฉันถอนหายใจด้วยความโล่งงอก ความตึงเครียดในบรรยากาศค่อยๆคลายลง และแสงไฟในห้องสว่างขึ้นอย่างถาวร ชีวิตในประเทศไทยของฉันอาจเต็มไปด้วยความยากลำบากและความลึกลับ แต่ในที่สุด ความสงบและความหวังก็กลับคืนมา พร้อมกับบทเรียนที่สอนให้ฉันรู้ว่า ไม่ว่าจะผ่านอะไรมา ความรักและความกล้าหาญคือแสงนำทางที่แท้จริงในชีวิต และนี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง